ดีจ้าพวกเธอ วันนี้ฉันเห็นผักบุ้งยอดงามเนาะ ฉันก็จะมาเก็บผักบุ้งนะจ๊ะ ผักบุ้งที่บ้านฉันเนี่ยปลอดสารพิษหรือเปล่าไม่รู้ อนามัยก็ไม่ต้องมาลงเนาะ อร่อยถูกใจอนามัยนี่ต้องมาลงนะ ปลูกเองกินเองเนาะ พวกเธอดูสิหลังฝนตกนะมีแต่ยอดงามๆ วันนี้นะฝนตกกลางวันออกไปไหนก็ไม่ได้ ฉันจะทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้ ฝนหยุดตกแป๊บหนึ่งฉันก็รีบเอาขาตั้งกล้องมาจ้ะ แล้วก็มาทำคอนเทนต์ซะเลย เก็บอยู่ดีๆ เพลงนี้ก็แวบเข้ามาในสมองฉันเลยนะ ลูกทำงานหนัก เพราะอยากให้แม่พักผ่อน สู้ชีวิตมาเถอะ <laughs> ผักบุ้งก็มีแต่ยอดงามๆเนาะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีขี้หมาขี้แมวหรือว่าเยี่ยวหมาเยี่ยวแมวไหมเนาะ เพราะว่าตอนนี้บ้านฉันมันมีกำแพงเนาะ หมาก็เข้ามาเยี่ยมไม่ได้เนาะ หรือเปล่า เอาน่าปลูกเองกินเองเนาะ โอเค เก็บแป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้วนะ ฉันจะเอาไปทำอะไรกินฉันว่ายังไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปเก็บไปก่อน ไทบ้านขับรถผ่านไปผ่านมา เขาก็ลงมาถามฉันอยู่ว่าฉันทำอะไร เห็นตั้งกล้องไว้ เขาก็สิว่าฉันขี้บ้าคักนะเจ้า ผักบุ้งยอดงาม มีคนอยากกินไหม ถ้ามีคนอยากกินก็ CF มาเลยนะจ๊ะ แดดก็ร้อนอยู่นะเนี่ย แต่ก็สู้เนาะ ฉันเพื่อคอนเทนต์เนาะ ถามว่าทำไปได้อะไรไหม ก็ไม่ได้เนาะ ก็ทำไปเฉยๆได้เลย อยากถ่ายก็ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันจะเอาผักไปล้างนะทีนี้นะ ดินจะเยอะนิดนึงนะ ต้องล้างดีๆ ถ้าจะกินสดเนี่ยก็ต้องล้างดีๆ เพราะผมผักสดทั่วไปกินได้ แต่ว่าฉันไม่กินสดนะ ฉันจะกินสุก ก็ล้าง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  โอ้ย งานดีๆนะทุกคนเนาะ สวย สวยครบจบ ล้างเยอะๆหน่อย ตอนนี้ฉันยังคิดไม่ออกว่าฉันจะเอาผักบุ้งไปทำอะไรกันดี ทุกคนคิดว่าเราจะทำอะไรกินดี แต่ผักบุ้งมันก็ทำได้หลายอย่างเนาะ ต้มผักเจียมทอดหอมอร่อยในพริบตา ล้างเสร็จแล้วฉันก็จะให้แม่ไปรังสรรค์เมนูนะคะวันนี้ นี่เมนูวันนี้ซุปเห็ดเฟียงกับลวกผัก มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ บาย